คุณเคยได้นั่งจิบชาเขียวเย็นๆ ในยามบ่ายที่เงียบสงบในเชียงใหม่หรือไม่ หรือเคยเพลิดเพลินกับชาเขียวพร้อมมื้ออาหารแบบไทยกับครอบครัว และสงสัยว่ามีอะไรพิเศษเกี่ยวกับเครื่องดื่มนี้มากกว่ารสชาติที่แสนอร่อยหรือไม่ หากคำตอบคือไม่นี้เราจะมาสำรวจความลับด้านสุขภาพอันยอดเยี่ยมที่คนไทยชื่นชอบมานานหลายศตวรรษนั่นคือชาเขียว
ชาเขียวไม่เพียงแต่เป็นเครื่องดื่มแบบดั้งเดิมในวัดหรือมื้ออาหารแบบครอบครัวเท่านั้น แต่ยังได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าเป็นเพื่อนทองของสุขภาพและความงาม ไม่ว่าจะเป็นการช่วยให้ผิวเรียบเนียน รักษาหุ่นให้เพรียวบาง ป้องหัวใจ และแม้กระทั่งยืดอายุ ชาเขียวเป็นของขวัญจากธรรมชาติอย่างแท้จริง
ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผย ห้า ประโยชน์อันน่าทึ่งของชาเขียว และวิธีที่คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดายเพื่อให้มีสุขภาพดีขึ้น สวยขึ้น และเต็มเปี่ยมด้วยพลังในแบบไทยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรายังมีเคล็ดลับต่างๆ ตั้งแต่วิธีทำชาแบบมาตรฐานไปจนถึงสูตรชาเขียวเพื่อความงามที่ทุกคนสามารถลองทำที่บ้านได้ คุณพร้อมที่จะสำรวจหรือยัง มาเริ่มกันเลย และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการดื่มชาเขียวกันด้วยนะ
ประโยชน์ที่หนึ่ง ชาเขียวช่วยฟื้นฟูผิวและป้องกันการแก่ก่อนวัย คุณเคยเห็นสาวไทยใส่ชุดผ้าไม้พื้นเมืองที่มีผิวเรียบเนียนเปล่งปลั่งราวกับแสงแดดยามเช้าบ้างไหม แล้วสงสัยว่าเคล็ดลับของพวกเธอคืออะไร คำตอบอาจอยู่ในชาเขียวธรรมดาธรรมดาที่คุณดื่มทุกวันก็ได้ ชาเขียวไม่เพียงแต่เป็นเครื่องดื่มที่คุ้นเคยในวัดหรือมื้ออาหารของครอบครัวไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นอาวุธลับที่ช่วยปกป้องผิวจากความแก่ก่อนวัยและรักษาความงามตามธรรมชาติไว้ได้ด้วย
มาดูกันว่าทำไมชาเขียวจึงมีพลังวิเศษเช่นนี้ ชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพที่เรียกว่า อี จี ซี จี ซึ่งมีชื่อเต็มว่า Epigallocatechin Gallate ซึ่งฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์ แต่คุณต้องรู้ว่ามันเปรียบเสมือนเกราะที่ปกป้องเซลล์ผิวหนังจากศัตรูที่มองไม่เห็น เช่นแสงแดดฝุ่น หรือแม้แต่ความเครียดในประเทศไทยที่แสงแดดแรงตลอดทั้งปีและอากาศในเมืองอย่างกรุงเทพ บางครั้งก็เป็นเรื่องท้าทาย การดูแลสุขภาพผิวจึงเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะสำหรับผู้หญิง อี จี ซี จี ทำงานโดยทำให้สารอนุมูลอิสระเป็นกลาง ซึ่งเป็นโมเลกุลที่ทำลายเซลล์ ทำให้เกิดริ้วรอย จุดด่างดำ และผิวหมองคล้ำ เมื่ออนุมูลอิสระถูกทำให้เป็นกลาง ผิวของคุณจะได้รับการปกป้องเป็นเวลานานและดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริงของคุณ
แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด ชาเขียวยังมีสารโพลีฟีนอลอื่นๆ ร่วมกับวิตามินซีและอี ซึ่งช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญ ของผิวอิ่มเอิบและยืดหยุ่น การศึกษาจากญี่ปุ่นพบว่าผู้ที่ดื่มชาเขียวเป็นประจำจะมีริ้วรอยและผิวเรียบเนียนน้อยกว่าผู้ที่ไม่ดื่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทย ซึ่งมีการเฉลิมฉลองความงามตามธรรมชาติในเทศกาลต่างๆ เช่น สงกรานต์หรือการแสดงเต้นรำแบบดั้งเดิม
แล้วทำไมสิ่งนี้จึงสำคัญ ผิวที่เรียบเนียนไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความงามเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพภายในอีกด้วย เมื่อคุณดูแลผิว คุณกำลังดูแลร่างกายของคุณทั้งหมด ผิวที่มีสุขภาพดีทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้น พบปะเพื่อนฝูงที่ร้านกาแฟในเชียงใหม่หรือเข้าร่วมงานวัฒนธรรมสำคัญสำคัญ นอกจากนี้ในวัฒนธรรมไทย ผิวที่เรียบเนียนและเปล่งปลั่งยังถือเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุล ซึ่งเป็นค่านิยมหลักของวิถีชีวิตไทย
แล้วคุณจะใช้ประโยชน์จากข้อดีอันยอดเยี่ยมนี้ได้อย่างไร มันง่ายมากและสามารถทำได้ที่บ้าน วิธีที่ง่ายที่สุดคือการดื่มชาเขียว หนึ่งถึงสอง ถ้วยต่อวัน ควรดื่มในตอนเช้าเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ หรือในช่วงบ่ายเพื่อผ่อนคลาย เลือกชาเขียวบริสุทธิ์ เช่น ชาเขียวไทยจากดอยแม่สลอง เพื่อให้มั่นใจถึงคุณภาพ หากคุณต้องการอัปเกรดให้ลองใช้มาส์กชาเขียว ซึ่งเป็นเคล็ดลับความงามแบบดั้งเดิมที่ผู้หญิงไทยชื่นชอบมานาน วิธีการมีดังนี้
เตรียมผงชาเขียว สอง ช้อนโต๊ะ สามารถซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือบดจากใบชาเขียวแห้งเอง น้ำผึ้งบริสุทธิ์ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และโยเกิร์ตรสไม่หวาน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผสมส่วนผสมในชามเล็กๆ จนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน ล้างหน้า จากนั้นทาส่วนผสมลงบนผิว โดยเน้นที่บริเวณที่โซนหน้าผาก จมูก คาง หรือบริเวณที่หมองคล้ำ ทิ้งมาส์กไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่นและซับให้แห้ง ใช้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง จะเห็นผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เคล็ดลับ หากต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ ให้เติมน้ำมันหอมระเหยมหนึ่ง หยดลงในส่วนผสมมาส์กเพื่อผ่อนคลายจิตใจ คุณจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่ผิวของคุณนุ่มและเปล่งปลั่งราวกับเพิ่งไปสปามา
นอกจากนี้คุณยังสามารถใช้ชาเขียวอบไอน้ำใบหน้าได้อีกด้วย ซึ่งเป็นวิธีการเสริมความงามอีกวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย เพียงแค่ชงชาเขียวหนึ่งกาทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นวางใบหน้าห่างจากชามชาประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ปล่อยให้ไอน้ำซึมเข้าสู่ผิวของคุณเป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด นาที วิธีนี้จะช่วยเปิดรูขุมขน ทำความสะอาดอย่างล้ำลึก และเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ทำให้ผิวของคุณดูเปล่งปลั่งเป็นธรรมชาติ
หมายเหตุสำคัญ เมื่อดื่มชาเขียว หลีกเลี่ยงการเติมน้ำตาลหรือนมมากเกินไป เพราะอาจทำให้ผิวไม่ได้ลดประสิทธิภาพของสารต้านอนุมูลอิสระ หากต้องการรสชาติที่เข้มข้นขึ้น ให้ลองผสมชาเขียวกับมะนาวสดฝานบางๆ หรือใบมิ้นท์สัก สองสาม ใบ รับรองว่าอร่อยและเป็นเอกลักษณ์แบบไทยๆ คุณเคยลองทำมาส์กชาเขียว หรืออบไอน้ำใบหน้าด้วยชาเขียวหรือไม่ แบ่งปันสูตรความงามที่คุณชื่นชอบได้ในคอมเมนต์ หรือหากคุณมีเคล็ดลับในการทำให้ผิวของคุณเปล่งปลั่งภายใต้แสงแดดของประเทศไทย อย่าลังเลที่จะบอกเรา
ประโยชน์ที่สอง เพิ่มความตื่นตัวและลดความเครียดชีวิตในกรุงเทพหรือเชียงใหม่อาจวุ่นวายได้ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นงานออฟฟิศหรือตลาดกลางคืนที่พลุกพล่าน ทุกคนต้องการพลังงานเล็กน้อยเพื่อให้ตื่นตัว ชาเขียวเป็นตัวช่วยที่สมบูรณ์แบบสำหรับเรื่องนี้ ชาเขียวมีคาเฟอีนเพียงพอที่จะกระตุ้นสมอง โดยไม่กระสับกระส่ายเหมือนกาแฟ ยิ่งไปกว่านั้น ชาเขียวยังมีแอลทีอานีนะ ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย ลดความเครียด และมีสมาธิดีขึ้น
เหตุใดจึงมีความสำคัญ คนไทยให้ความสำคัญกับความสมดุลระหว่างชีวิตกับการทำงาน นั่นคือการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในขณะที่จิตใจสงบ ชาเขียวช่วยให้คุณทำได้ทั้งสองอย่างคือ ตื่นตัวและทำงานให้เสร็จ และผ่อนคลายเพื่อเพลิดเพลินกับช่วงเวลาดีๆ กับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง การศึกษาวิจัยแสดงให้เห็นว่า แอล ซี ไนน์ สามารถปรับปรุงอารมณ์และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้
วิธีใช้ลองดื่มชาเขียวผสมใบสะระแหน่แทนกาแฟตอนเช้าดูสิ อร่อยและสดชื่น การดื่มชาเขียวในช่วงบ่ายเป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการชาร์จพลัง โดยไม่ต้องกังวลว่าจะนอนไม่หลับ เคล็ดลับ อย่าชงชาร้อนเกินไป อุณหภูมิประมาณ แปดสิบ ซี ถือเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมเพื่อรักษารสชาติและคุณค่าทางโภชนาการ คุณชอบดื่มชาเขียวในช่วงเวลาใดของวัน บอกเราหน่อยว่าคุณชอบดื่มแบบไหน
ประโยชน์ที่ สาม ช่วยลดน้ำหนักและเผาผลาญไขมัน หากคุณเป็นแฟนของอาหารไทยรสเผ็ด เช่น ส้มตำหรือต้มยำ แต่กังวลเรื่องการลดน้ำหนัก ชาเขียวคือเครื่องดื่มคู่ใจสำหรับคุณ ชาเขียวมีคุณสมบัติในการเพิ่มการเผาผลาญ ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่ได้เร็วขึ้น การศึกษาวิจัยหนึ่งพบว่าชาเขียวสามารถเพิ่มการเผาผลาญไขมันได้มากถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าร่างกายของคุณจะใช้ไขมันส่วนเกินเป็นพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เหตุใดจึงมีความสำคัญ ในประเทศไทย กระแสนิยมการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีและฟิตหุ่นกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มคนหนุ่มสาว ชาเขียวไม่เพียงแต่ช่วยควบคุมน้ำหนัก แต่ยังช่วยให้ใช้ชีวิตอย่างกระตือรือร้น ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือโยคะริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
จะดื่มชาเขียวอย่างไร ดื่มชาเขียวประมาณ สามสิบ นาทีก่อนออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการเผาผลาญแคลอรี่ รับประทานคู่กับอาหารที่มีประโยชน์ เช่น เพิ่มผักใบเขียวและจำกัดอาหารทอด นอกจากนี้ คุณยังสามารถลองดื่มชาเขียวเย็นผสมมะนาวและขิง ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่สดชื่นแบบไทยๆ ที่ช่วยลดน้ำหนักได้อีกด้วย คุณมีเคล็ดลับในการรักษาหุ่นให้ฟิตหุ่นขณะรับประทานอาหารไทยหรือไม่ แบ่งปันเคล็ดลับเหล่านี้กับเราได้ในคอมเมนต์
ประโยชน์ที่ สี่ ป้องกันโรคเรื้อรัง เช่น มะเร็ง และโรคหัวใจและหลอดเลือด การมีสุขภาพดีไม่ได้หมายถึงการรู้สึกดีในวันนี้เท่านั้น แต่ยังหมายถึงการลงทุนในอนาคตอีกด้วย ชาเขียวมีสารโพลีฟีนอล ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เช่น มะเร็ง และโรคหัวใจและหลอดเลือด การศึกษาวิจัยพบว่าผู้ที่ดื่มชาเขียวเป็นประจำ สามารถลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ และโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เหตุใดสิ่งนี้จึงสำคัญสำหรับคนไทย ในบริบทของสภาพแวดล้อมในเมืองที่มลพิษเพิ่มขึ้น และแรงกดดันจากอาหารแปรรูป การปกป้องร่างกายด้วยสิ่งง่ายๆ อย่างชาเขียวจึงมีความจำเป็น คนไทยใช้ชาเขียวในกิจวัตรประจำวัน และมื้ออาหารเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่ยั่งยืนมาอย่างยาวนาน และปัจจุบัน วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์คุณค่าของนิสัยนี้แล้ว
จะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้อย่างไร ดื่มชาเขียวเป็นประจำ แต่จำไว้ว่าอย่าเติมนม เพราะจะลดประสิทธิภาพของสารต้านอนุมูลอิสระ คุณสามารถลองดื่มชาเขียวบริสุทธิ์หรือผสมมะลิ ซึ่งเป็นชาที่ได้รับความนิยมมากในประเทศไทย ดื่มวันละ สองถึงสาม แก้วก็เพียงพอที่จะได้รับประโยชน์สูงสุด คุณรู้หรือไม่ว่าชาเขียวชนิดใดได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย แบ่งปันและค้นพบ
ประโยชน์ที่ ห้า ปรับปรุงสุขภาพช่องปากและลมหายใจในประเทศไทย รอยยิ้มที่สดใสเป็นอาวุธในการสื่อสาร และชาเขียวสามารถช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นด้วยลมหายใจที่สดชื่นและฟันที่แข็งแรง สารคาเทชินในชาเขียวมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดคราบพลักและกลิ่นปาก ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งโดยเฉพาะหลังจากรับประทานอาหารรสจัด เช่นน้ำปลาหรือกระเทียมในอาหารไทย
เหตุใดจึงมีความสำคัญ รอยยิ้มที่สวยงามไม่เพียงช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจเท่านั้น แต่ยังสร้างความประทับใจที่ดีในช่วงเทศกาลต่างๆ เช่น สงกรานต์หรือลอยกระทง ชาเขียวเป็นวิธีธรรมชาติและประหยัดในการดูแลฟันของคุณ เหมาะกับวิถีชีวิตแบบไทยๆ วิธีใช้หลังอาหาร ให้ลองบ้วนปากด้วยชาเขียวเย็น หรือเคี้ยวใบชาสดหากมี หรืออาจผสมชาเขียวกับเกลือเล็กน้อย เพื่อทำน้ำยาบ้วนปากจากธรรมชาติก็ได้ แต่ได้ผลอย่างน่าประหลาดใจ คุณมีเคล็ดลับในการทำให้ลมหายใจสดชื่นหลังรับประทานอาหารไทยหรือไม่ แบ่งปันเคล็ดลับของคุณ
เราเพิ่งค้นพบ ห้า ประโยชน์ของชาเขียวประโยชน์ของชาเขียวตั้งแต่การฟื้นฟูผิว เพิ่มความตื่นตัว ช่วยลดน้ำหนักไปจนถึงการปกป้องสุขภาพในระยะยาว และรักษารอยยิ้มที่สดใส ส่วนที่ดีที่สุดคือ คุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินหรือเวลาเป็นจำนวนมาก แค่ดื่มชาเขียววันละแก้ว ก็สร้างความแตกต่างให้กับร่างกายและจิตใจของคุณได้อย่างมาก
คนไทยได้นำชาเขียวมาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นชามะลิที่มีกลิ่นหอม หรือสูตรความงามจากธรรมชาติ ตอนนี้ถึงคราวของคุณแล้ว ลองดื่มชาเขียวทุกวัน ทำมาส์กหน้าชาเขียว หรือผสมกับส่วนผสมที่คุณชื่นชอบ เช่น มะนาว ขิง หรือสะระแหน่ คุณจะต้องประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกที่เกิดขึ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์
คุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตที่สุขภาพดีขึ้นด้วยชาเขียวหรือยัง เริ่มเลยวันนี้ และแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้เพื่อนๆ และสมัครรับข้อมูลช่อง เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจอื่นๆ ขอบคุณที่เข้าร่วมกับเรา สุขภาพคือของขวัญล้ำค่าที่สุด จงดูแลมันตั้งแต่เรื่องเล็ก น้อยเล็กน้อย เช่น ชาเขียวสักถ้วย ขอให้สนุกและพบกันใหม่